ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นครีมเมคอัพรีมูเวอร์ก็จะ ทำความสะอาดเครื่องสำอางให้ดูนะคะ ว่าเนื้อครีมเนี่ยสัมผัสเนี่ยจะเป็นยังไง ความรู้สึกแรกเลยนะ ที่มันต่างจากตัวเก่าก็คือ เนื้อครีมเนี่ยจะเข้มข้นกว่า ตัวเก่าเนี่ยจะเหลวกว่าเป็นน้ำกว่านะคะ แล้วเวลา เราสัมผัสกับผิว ก็ จะรู้สึกได้ว่า สิ่งสกปรกออกได้เร็วกว่า พอเราใช้สำลีเช็ดออกหมดเนี่ย ความรู้สึกก็คือจะไม่หลงเหลือความมันบนใบหน้าเลย นะคะ สะอาดมาก ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นตัว cleanser นะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะที่จอยจับเนี่ยก็จะมีความต่างมากๆเลยนะ ด้วยแพ็กเกจเนาะอ่าอันเก่าเนี่ยก็จะหรูหรานิดนึง แต่อันนี้ก็จะมีความ fresh ความธรรมชาติ ความรู้สึกแหละที่จอยรู้สึกนะ มากกว่า ส่วนเนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบ เนื้อนุ่มนะคะ เวลาใช้ทำความสะอาดบนผิวหน้าเนี่ยก็ตีให้เกิดฟองก่อนเพื่อลดการระคายเคืองเนาะก่อนที่จะลงบนใบหน้า แต่อันเนี้ยทำให้ดูที่หลังมือนะคะ จะได้รู้ว่าเนื้อครีมเนื้อมูสที่ลงไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เวลาเราทำความสะอาดเนี่ยแนะนำนะให้ทำความสะอาดหน้าประมาณหนึ่งนาที เพราะหน้าจะได้ไม่เกิดสิวได้ง่ายเนาะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Softening Toner นั่นเอง ด้วยความเป็น Softening Lotion นะคะ ก็จะมีความต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยที่จอยสังเกตได้แบบชัดเจนเลยนะ ก็จะเป็นเนื้อนะคะ ที่มีความเข้มข้นมากกว่าเนาะตัวใหม่ แล้วก็เวลาที่เราเทคว่ำขวดลงเนี่ย ตัวใหม่เนี่ยก็จะหยดน้อยลง น้อยกว่า น่าจะแบบเป็นเพราะแพ็กเกจที่เขาทำมาเนาะ ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าตัวตัวเก่านะเทแบบนี้มันก็จะไหลแบบไหลเยอะมากเลย แล้วเวลาที่สัมผัสกับผิวเนี่ย โอเคเรารู้แล้วว่า Softening มันช่วยปรับสมดุลของผิวเนาะ ข้อดีของ Softening ก็คือมันจะช่วยทำให้ไมโครไบโอมบนผิวหน้าเราเนี่ย ไม่สูญเสียไปนะคะ ดีมากๆ รูขุมขนก็กระชับด้วย ตัวถัดไปก็จะเป็นตัว Moisturizer นะคะ ที่ใช้ได้กับทั้งกลางวันกลางคืนเลย แล้วก็เออจอยลืมบอกไปว่าเซตเนี้ยใช้ได้กับทั้งผิวแห้งแล้วก็ผิวมันเลยนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเนาะ เวลาเราใช้ตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะ ให้ใช้พายนะ อย่าใช้มือ เพราะว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนมือเราเนาะ มันก็จะลงไปในในครีมกระปุกนี้ มันก็จะทำให้ครีมเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพเราลดลงเนาะ เพราะเรากว่าจะเราจะใช้หมดเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาตั้ง สี่ห้า เดือน ใช้พายดีกว่า สะดวกแล้วก็ ป้องกันเนื้อครีมที่มันแบบเสียด้วยนะคะ โอเคนะคะ ความรู้สึกที่จอยชอบนะ ดูผิวละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่ชอบก็คือ มันทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์สูงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โคตรดี ทีเด็ดสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็คือเซ็ตของแถมที่คุ้มมากๆเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าปริมาณมันจะเยอะขนาดนี้เนาะ เปิดมาตกใจเลยอะ ปริมาณเยอะมากนะคะ จะมีโฟมล้างหน้านะคะ มี soft tanning แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์ คือของแถมเนี่ย คือเมื่อก่อนเนาะเรารู้สึกว่าของแถมเป็นแบบมินิมินิพกพา เอ็ม แอล เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยใช่ไหม แต่อันเนี้ยเยอะนะคะ คุ้มมากๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปแกะกล่องนะคะ ที่เปิดให้ดู แล้วก็เนื้อสัมผัสเป็นยังไง กลิ่นเป็นยังไงเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ค่ะ